สวัสดีครับ
สวัสดีคร
ผัม
บ
I am 10 ครับ
I am Book ครับผมวันนี้
วันนี้เราอยู่ที่ Great Wall Motor Iconic รามอินทราของเรานะครับเป็นโชว์รูมอยู่บริเวณกม.
บมอเตอร์ Iconic รามอินทรา
7 ใกล้ศาลเจ้าแม่เสือ วันนี้เราจะพามาชมในเรื่องของศูนย์บริการ
service หลังการขาย
service หลังการขาย ผมมองว่าการ service หลังการขายเนี่ยค่อนข้างมีความจำเป็นนะเวลาที่ลูกค้าได้ออกรถไปนะครับในเรื่องของการ maintenance หลังการขายเนี่ยเราก็ยินดีพร้อมให้บริการเลยนะฮะของเราเรียกได้ว่า one stop service เลยใช่ไหมบุ๊ก
One Stop Service ใช่ครับผมศูนย์ของเรามีรถครบทุกรุ่นนะครับ
สต็อกแน่นด้วย
มีส ต็อกแน่นครบทุกรุ่นเหมือนกันนะครับผม
ในเรื่องของบริการหลังการขายดีใช่
ดี จัดเต็ม
ซ่อมสีตัวถัง
ตัวถัง
ในเรื่องของการเช็คระยะเข้าศูนย์ต่างๆ แก้ไขเคสมีปัญหา เรานี่ยินดีบริการเลย
ครบวงจร
นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูหลังบ้านกันว่าเป็นยังไงไปเลยครับ
ตอนนี้เราอยู่กับที่ช่อง Maintenance ด้านหลังกันแล้วนะครับผม
สำหรับช่อง maintenance ของเรานะครับ จะมีในเรื่องของหอยยกเพื่อที่จะดูในเรื่องของช่วงล่างทั้งหมดนะครับ แล้วก็เวลาที่เอารถมาเข้าศูนย์สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าเนาะเราจะมาดูในเรื่องของสุขภาพแบตเตอรี่ด้วยทุกครั้งที่เวลาที่เราเข้า maintenance
ใช่ครับ
ดูว่าน้องเหมียวแบตของเราเนี่ยจุไฟได้โอเคไหม
เราจะเช็คกันเป็นทุกปีทุกปีทุกปีเลย
เราจะเช็คระยะกันพรุ่งนี้ เราจะมี checklist เราจะมีมาตรฐานของเราเลย เดี๋ยวด้านหลังเป็นยังไง เดี๋ยวพาไปชมกันครับ สำหรับรถคันนี้นะครับก็เป็นรถของลูกค้าที่นำเข้ามาเช็คระยะศูนย์ใช่ไหมครับ ก็จะมีทีมช่างคอยดูแลในเรื่องของ การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ พวกกรองอากาศต่างๆ พวกนี้นะครับมี GPHI ให้ในเรื่องของการ maintenance ฟรีทั้งเรื่องของค่าแรงค่าอะไหล่
Maintenance อะไร
สำหรับ เคส HAVAL H6 คันนี้นะครับ ก็เป็นเคสจริง ๆ เลยที่ได้นำรถมาเข้าศูนย์เช็คระยะกัน
เช็คระยะ
ในเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเอยเปลี่ยนกรองแอร์เอยแล้วก็อะไรหลาย ๆ อย่าง พวกนี้เราฟรีค่าแรงค่าอะไหล่ให้ในระยะทางที่
5 ปีหรือ 100,000 กิโลนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน
เราก็จะนำรถทั้งหมดเนี่ยแหละครับ มาในเรื่องของการเช็คระยะ เราจะมีทีมช่างผู้เชี่ยวชาญนะครับ คอยดูแลรถของคุณนะฮะสำหรับสุภาพสตรีบางทีเอ๊ะซื้อรถไปจะดูแลวุ่นวายยุ่งยากไหม แน่นอนว่า Great Wall Motor เราได้ดูแลให้คุณอย่างครบครันอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงเลยในเรื่องของการใช้รถนะฮะ คุณใช้รถเราดูแลให้นะครับ อุ่นใจสบายได้เลยครับ
สำหรับคุณลูกค้าที่จะเข้ามา service นะครับผมก็สามารถจองผ่านแอปพลิเคชันนะครับ GWM Thailand ได้เลยนะครับหรือว่าจะจองผ่าน Iconic รามอินทราก็ได้ที่เบอร์ 0868745555 หรือว่าจะติดต่อผ่าน I am ที่ ดูแลอยู่ก็ได้เช่นกันครับผม
เราก็ยินดีอำนวยความสะดวกให้คุณลูกค้า
ใช
นะค่รับในเรื่องของการประสานงานแล้วก็เรื่องของการ booking คิว
ใช่ครับ
สำหรับขั้นตอนในเรื่องของการมาติดต่อที่นี้นะฮะคุณลูกค้าสามารถนำรถนะครับมา drop ได้ที่บริเวณลานจอดด้านหน้าเลยแล้วหลังจากนั้น่แค่คุณลูกค้าทิ้งดอกกุญแจไว้ให้เดี๋ยวเราก็จะมีน้องนะครับคอยดูแลนำกุญแจของคุณลูกค้านะครับไป
ใช
service สำหรับในเรื่องของการรอคิวนะครับคุณลูกค้าไร้กังวลได้เลยเพราะว่าของเราเนี่ยมีพื้นที่ในเรื่องของ จุดพักรับรองลูกค้านะครับพร้อมถึงตัวบอร์ดตรงนี้เลยจะเป็นหน้าจอมอนิเตอร์บอก process ว่ารถของคุณลูกค้าอยู่ในขั้นตอนไหนแล้วก็สามารถรับรถในส่วนของขั้นตอนไหนได้บ้าง
ช่วงเวลาไหน
ช่วงเวลาไหนอยู่ใน process อะไรหมายเลขทะเบียนอะไรเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าจะสามารถ follow up รถของคุณลูกค้าด้วยตัวเองได้เลยนะครับ
ระหว่างที่คุณลูกค้ารอนะครับเรามีส่วนของ
snack bar
snack bar ขนมนมเนยนะครับผม
สามารถหยิบได้บุฟเฟ่เลยนะ
ไอติม บุฟเฟ่เลยครับหยิบได้เลย
หยิบได้ตามใจเลย
นะครับผม
นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเทปนี้ที่เราได้พาคุณลูกค้า on tour ทั่วโชว์รูมนะฮะเรียกว่าครบ
On tour ครบ process เลยกันทีเดียวใช่ครับสำหรับคุณลูกค้านะครับอุ่นใจได้เลยนะครับ กับคุณลูกค้าที่ออกรถกับ Iconic รามอินทรานะครับผมเราดูแลตั้งแต่ต้นยันจบบริการหลังการขายกันเลยนะครับผม
เรียกได้ว่าอุ่นใจแน่นอนทุกเคส สำหรับวันนี้นะครับผม I am 10และ
I am Book ครับผม
ขอตัวลาไปก่อนนะครับ EP หน้าจะเป็นอะไรยังไงรบกวนติดตามชมกันได้นะครับ
เนี่ย
สำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนเนาะ
ใช่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
We found an empty lot in the heart of the city. So we gave it a shot.